โอ้ย ดูมันกรอบดูแบบกรอบนอกนุ่มในน่ากินมาก ได้มาแล้วครับกับชิโอปังนะครับ นี่ของเจ้านี้เลยตีก็กดสั่งมานะครับตะกร้าตรงนี้แต่เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งพอได้มาปุ๊บเขาบอกว่าต้องเอาไปใส่หม้อทอดก่อนหรือว่าใส่ในกระทะเดี๋ยวเราจะลองเอาไปใส่หม้อทอดดูว่ามันจะกรอบนุ่มหรือเปล่าด้านขนมปังนุ่มๆอยู่นะฮะยังไม่กรอบนะทุกคนนี่แหละเขามีวิธีการทำบอกนะครับ หอมแป้งขนมปังเครื่องเทศกระเทียมมากเลย อันนี้เดี๋ยวตีใส่เป็นหม้อทอดนะครับเราก็จะแกะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ชิ้นใหญ่อยู่นะ 89 บาทเอง วางลงไปนี่นะครับทุกคนใส่อุณหภูมิ 170 นะครับ 5 นาที ทุกคนติดกลืนน้ำลายเลยอ่ะมันน่ากินมาก อันนี้คือมาแล้วนะครับ ยังอุ่นๆกุนๆอยู่จริงๆรอให้เย็นกว่านี้เขาจะกรอบกว่านี้นะ แต่แบบอดใจไม่ไหวแล้วทุกคนฟังเสียงนะ มันจะมี original กับ truffle cheese นะครับ อันนี้เป็น truffle cheese นะครับ ไม่ใช่อะไรกด original ไม่ทัน ของหมดไวมาก ขอบีบเบาๆนะ แม่ ทุกคน โอ้ น่ากินมาก กรอบนอก นุ่มใน เขาจะเป็นแบบนุ่มในในข้างนอกเป็นแบบหนังกรอบๆ นี่ทุกคนชีสทัฟเฟิลชีสครับ ลองเพิ่มเป็นแยมสตรอเบอรี่นะครับวันนี้ คือแบบ อยากลอง ขอเพิ่มเป็นแยมสตรอเบอรี่แบบนี้ลงไป ดีมาก